โซล่าเซลล์บูมบูมสอยดาวสวัสดีครับ ชุดนี้นะครับเรามาติดตั้งชุด off grid hybrid นะครับที่อำเภอประจันตคามนะครับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ชุดนี้เป็นขนาด ห้า กิโลวัตต์นะครับผม ในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์นะครับลูกค้าใช้เป็นแผงโพลีสามสามศูนย์ทั้งหมด หก แผ่นนะครับแผงเก่า ห้า แผ่นนะครับ ก็ทำการรื้อแผงเก่านะครับก่อนนะครับแล้วก็ขึ้นในส่วนของโครงย้ายขึ้นหลังคาบ้านนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับเป็นแบต Deep Circle ชนิดเจลนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์สี่สิบแปดโวลต์นะครับ ก็ชุดนี้ลูกค้านะครับ request มาใช้ในส่วนของเครื่องปรับอากาศ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับตัวนี้ผมกำชับลูกค้าให้เน้นช่วงกลางวันเนาะเพราะว่าแบตในส่วนของการแบต backup ของเราไม่ได้มากพอที่จะเปิดได้ตลอดทั้งคืนนะครับแล้วก็มีในส่วนของตู้เย็นไมโครเวฟเครื่องซักผ้า อื่นๆภายในบ้านนะครับ หลักๆก็จะเป็นในส่วนของเครื่องปรับเครื่องปรับอากาศที่เน้นกลางวันนั่นเองนะครับผมชุดนี้ก็ จึงจึงเหมาะมากๆนะครับเพราะว่าจำนวนแผงเรามีค่อนข้างค่อนข้างที่จะเยอะ cover เพียงพอที่จะใช้งานในช่วงกลางวันได้สบายๆนะครับ ก็ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง แปด สาม นะครับหรือ Fanpage Facebook นะครับโซล่าเซลล์ภาคตะวันออกนะครับหรือโซล่าเซลล์บูมบูมสอยดาวนะครับหรือคลิกไปที่ลิงก์ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับผมก็ขอบคุณครับ
เบาๆครับเบาๆ